อุปกรณ์เรานะคะทุกคนที่เครื่องปรุงของเรานะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า <laughs> จิ๊กหยาง หมูน้อยจะอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะ
อร่อยมากครับ
เยอะจัง
โอ้ยอร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อย อร่อยมากครับ
はい。何ですか？美味しい？本当？สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปนะคะกับลูกสาวค่ะชิคกี้จัง ชิคกี้จังวันนี้นะคะบีก็กำลังทำกับข้าวนะคะ ทุกคนซึ่งก็แม่ย่าก็ปวดขานะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะสะดวกที่จะดูน้องให้นะคะ ปกติก็บีก็จะเปิด YouTube ให้แบบเปิดเพลงแบบคลอๆนะคะ น้องก็จะได้แบบเล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นางรู้สึกว่างอแง <laughs> บีก็เลยให้นางมาอยู่กับมาม่านะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเป็นเมนูเอ่ออะไรนะเขาเรียก เมงนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบนี้ นี่ตัวนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวเราก็อยู่เหมือนเดิมนะคะบีก็เป็นแม่ครัวเหมือนเดิม เพราะว่าเอ่อทุกคนนะคะก็ทำงานนะคะ ซึ่งบีก็เอาลูกเนาะก็อยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะเอ่ออยู่กับแม่ย่าด้วยแต่ว่าแม่ย่าไม่ค่อยสบายนะคะ ซึ่งเอ่อทำกับข้าวแม่ย่าก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นบีนะคะ ที่จะเป็นแบบแม่บ้านญี่ปุ่นเต็มตัวนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูลูกด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะมาทำกับข้าวกันนะคะ แล้วก็ทำกับครอบครัวเลยนะคะ วันนี้เรามีสมาชิกประมาณหกคนนะคะ เพราะว่าชิคาจังนะคะ นางไม่สบายแล้วก็กลับบ้านไปแล้วนะคะ ให้ป๊าป๊าไปส่งวันนี้นะคะ กับน้องชายนะคะ ทุกคนกับลูกชายสามีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกับข้าวกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนมานะคะ มาชมแบบครอบครัวเล็ก ๆ ของเรานะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สะใภ้ญี่ปุ่นนะคะ จะทำอาหารญี่ปุ่นนี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะครัวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน <laughs> นี่คือถ้วยจานกินตอนเที่ยงนะคะบีก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะ เก็บในตอนนั้นเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าบีก็ยุ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บในตอนทำกับข้าวเลยนะคะ ตอนนี้เวลา หกโมงค่ะหกโมงแรงเด้อ เวลาหกโมงแรงค่ะ แล้วก็ อาหารเมนูของเราวันนี้นะคะ เมื่อกี้กล้องเราก็จะเบลอร์นิดนึงนะคะ เรามีสมาชิกประมาณหกคนนะคะ ความจริงก็ซื้อมาทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ แต่ว่าชิคาจังกลับบ้านไปแล้วค่ะ นี่ เราก็จะเป็น ของตัวนี้เลย ซึ่งแม่ย่าบีเคยทำให้แม่ย่าทานแล้วก็แม่ย่าชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยว บียังเอาของมาไม่ครบนะคะ เดี๋ยวบีจะเก็บถ้วยจานตัวนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าอันดับแรกนะคะ ทุกคนบีก็จะต้มไข่ในจำนวนที่สมาชิกของเรานะคะ คนละหนึ่งลูกนะคะ ทุกคนนั่นก็คือหกลูกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่บีรอสามีเลิกงานนะคะ ทุกคนแล้วก็รอทุกคนเลิกงานบีก็จะมาเตรียมผ้าขนหนูนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นของบีนั่นเองนะคะ เป็นหมีภูแล้วก็ของชิกิจังนะคะ แล้วก็ของป๊าป๊าจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะเตรียม เออแล้วก็บ่อยมาก นี่ แล้วก็จะเตรียมอ่างอาบน้ำไว้ให้ป๊าป๊าแล้วก็เออสามีบีนะ แล้วก็ชิกิจังนะคะ เพราะว่านางเวลาป๊าป๊าเอ่ออาบน้ำเสร็จนะคะทุกคน เอ้ยไม่ใช่สิ เวลาป๊าป๊าเลิกงานนะคะ ทุกคน ป๊าป๊าก็จะได้เป็นคนอาบน้ำคนแรกนะคะ แล้วก็อาบน้ำให้ลูกนะคะ นั่นก็คือชิกิจังนั่นเองค่ะ นี่บรรยากาศห้องน้ำเรานะคะ ทุกคน บีก็เปิดน้ำร้อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าคนญี่ปุ่นจะอาบน้ำร้อนนะคะ ทุกคนแช่น้ำร้อนเนาะ ซึ่งบีก็บางทีรีบๆก็ไม่แช่บางที บางทีแบบ ไม่รีบก็เออสามารถแช่ได้ประมาณห้านาทีนะคะ เพราะว่าลูกก็ ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกกับการแบบเออ เลี้ยงลูกนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้บีก็เตรียมเสร็จแล้วเดี๋ยวรอผ้าเช็ดตัวผ้าเล็กๆของลูกนะคะไว้ไว้อาบแบบ <laughs> ลิ้นพันกันนะทุกคน เดี๋ยวบีก็เหลือผ้าเช็ดตัวผืนเล็กนะคะ ไว้ให้ชิกิจัง นางก็จะอาบน้ำกับป๊าป๊าแล้วก็บีก็จะได้เป็นคนมาถูตัวให้นะคะ ทุกคนซึ่งก็อาบน้ำให้ลูกแบบนี้ทุกๆวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปไปทำกับข้าวกัน ซึ่งบ้านเราก็จะมีประตูเชื่อมต่อกันนะคะ ระหว่างเอ่อห้องห้องน้ำนะคะอ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนี่เรากลับมาเก็บจานอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เพราะว่าบีแวบไปทำนั้นก่อนนะคะ บีพับผ้าเสร็จแล้วเนาะวันนี้เราตากผ้าด้วยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยจ้า อุปกรณ์เรานะคะ ทุกคนที่เครื่องปรุงของเรานะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยจ้า นี่ในรูปนะคะ ทุกคนก็จะมีชาชูนะคะ ทุกคนหรือว่าเขาเรียกหมูเอียงกับบอลูเดอร์แต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าชาชูนะคะ ทุกคนแล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีอ่า อะไรนะ โอ้ยลืมหน่อไม้นะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เนงินะคะ หรือว่าหอมที่มันเป็นต้นใหญ่ๆนะทุกคนหอมญี่ปุ่นนะคะ นี่หอมต้นใหญ่ ๆนะคะ นี่ แล้วก็นี่ชาชูของเรานะคะ เราซื้อมา อันนี้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเยนนะคะ ทุกคนก็ประมาณสี่สิบบาท สี่สิบห้าบาทนะคะหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็หมูชาชูของเราปกตินะคะ ทุกคนหมูชาชูบีจะใช้ตัวเนี้ย นี่ตัว มันอยู่ในถุงเออมันแบบเป็นที่แบบหั่นมาแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าบีแกะทำให้สามีทานก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบ เออ ทำให้สามีทานก่อนหน้านี้นะคะบีก็เลยแบบ ใส่ในอันนี้ไว้ แล้วก็วันนี้นะคะเรามาทานกับครอบครัวนะคะ เราก็จะซื้อชิ้นใหญ่มานะคะ ทุกคนชิ้นนี้ราคาแปดร้อยเยนนะคะ ก็ประมาณ สองร้อยบาทไหมสองร้อยบาทนะคะ ทุกคนก็ราคาแบบ ตามสมองนะคะ ทุกคนตามสมองที่จะคิดไว้ เดี๋ยวตอนนี้นะจ๊ะแล้วก็บีก็เก็บอันนี้เสร็จแล้วอ่ะ แล้วก็มีฝั่งนี้ ต้มไข่จ้า เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ จะมาดูลูก ชิคกี้จัง เป็นอะไรคะลูกฮะ อ่าอันนี้หลุด อันนี้ตกนะคะ ทุกคน อันนี้คือเป็นซิลิโคนแตงโมนะคะ ไว้ให้ลูกกัด เพราะว่าเวลาที่น้องตอนนี้หกเดือนกว่าแล้วน้องก็จะเริ่มคันเหงือกนะคะ ทุกคน น้องก็จะแบบหาอะไรกัดนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นตัวนี้ มีอีกอันนะคะ ซึ่งมีเยอะมากแต่ ไอ้ ไอ้ไดโจบุเดซึ ไดโจบุเดโจ <laughs> ไดโจบุเดโจ จิกหยาง หมูน้อยจะอารมณ์ดีมากๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ ตัวนี้คือนางไปฉีด ไปฉีดเป็นวัคซีนของโรควัณโรคของเด็กนะคะ อยากให้มามาอุ้มเหรอลูก <laughs> โอ้ชิคกี้จ๋า ชิคกี้จ๋า ชิคกี้จัง ชิคกี้ตัง ตัวนี้คือยุงกัดนะคะ ทุกคนตรงหน้า ทุกคนยุงกัดวันไหนรู้ปะวันที่เราไปกินข้าวที่ร้านเปเปอร์มูนนะคะ ทุกคนร้านที่บีเพิ่งอัพคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ คืออุ้มไปไม่กี่นาที ยุงกัดหน้าลูกนะคะ ทุกคน โอเคโอเคมามาอุ้มเดี๋ยวขอไปตัวไปอุ้มลูกก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่สามีจะเลิกงานมา ระหว่างนี้นะคะ ทุกคนมีก็ป๊าป๊ามาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกำลังอาบน้ำให้ชิกิจังนะคะ แล้วก็พี่ก็มีน้ำซุปนะคะ เป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นน้ำอุ่น แล้วก็มีข้าวนะคะ เป็นข้าวบดนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเมนูของข้าวโพดนะคะ ทุกคนข้าวโพดบดนะคะ แล้วก็ข้าวบดแล้วก็ น้ำซุปนะคะ ทุกคน รอชิกิจังอาบน้ำเสร็จแล้วก็หมาม่าก็ป้อนข้าวนะคะ ระหว่างนี้หมาม่าก็ เตรียมของค่ะ เนื้อหมู น่ากินมากเลยค่ะทุกคนดู ว้าว แบบสำเร็จรูปนะคะ บีก็ป้อนข้าวชิคกี้จังเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมท็อปปิ้งเสร็จแล้ว อันนี้ก็ความจริงในซองมันจะไม่มีนะคะ แต่ว่าชอบกินมาก ถั่วงอกถั่วงอกลวกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวบีจะใส่ไปข้างล่างนะกันนะคะ จะแบบให้มันแบบมีความเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าซุปเยอะมาก อันนี้เขาเรียกว่าชาชูนะคะ ทุกคนอันนี้มันไม่ค่อยจะเหมือนชาชูเท่าไหร่มันเหมือนแฮมนะคะ ทุกคนแต่ว่าอร่อยเหมือนกัน นี่ อันนี้เนงินะคะ แล้วก็บีปรุงไปด้วยนะคะ ทุกคนมันจะมีรสชาติแบบกลมกล่อมมากเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบีจะทำยังไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าแม่ย่าเขากินเผ็ดไม่ได้นะคะ บีก็จะแบบปรุงให้แม่ย่าก่อนแล้วก็จะใส่พริกทีหลังนะคะ ซึ่งพริกก็ไม่ใช่พริกเผ็ดนะ จะเป็นพริกตัวนี้นะคะ คือแบบจะไม่เผ็ดมากเนาะ จะมีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดนึง นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์นะคะว่า เป็นยังไงบ้าง นี่ท็อปปิ้งก็จะมี
うん、うまいうまい。
ขิงข่าแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็มีมิโซะนะคะ
うん。電気暗いな。
はい。パパいいですか？อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
เยอะจัง
おいしい。อร่อย
อร่อยมากครับ
อร่อย อร่อยมากครับ
はい。よかったです。
ちょっと電気どうですか。うん、すごいな。
แม่ยายฝั่งโน้นอ่ะ
うん。ショップよりอร่อยな。
ชิกิจังอยู่ข้างหลังป๊าป๊านะคะทุกคน เดี๋ยวบีไปรีบทำกับข้าวต่อดีกว่าเหลือแม่ย่าแล้วก็เด็กๆนะคะ
うん。
สามีกับลูกชายสามีก็ทานไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็สามถ้วยนี้ก็เป็นของบีแล้วก็ลูกสาวสามีแล้วก็แม่ย่านะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนน่ากินมาก ตัวนี้นะคะ ทุกคนจะไม่รสชาติที่เผ็ดมากนะคะ เหมือนพริกไทยเนาะจะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็มีเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ ของบีก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน รู้สึกว่าอันนี้สามีจะเอาให้นะคะชาชูที่บีชอบแล้วก็มีรสชาติที่เผ็ดมาก
すげえすごいな。白血病な、これな。
แม่ย่านะคะ ก็กำลังกิน เดี๋ยวบีขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนหิวข้าวมากเลยค่ะ
おいさ
กิจกรรมหลังทานข้าวนะคะ
おいさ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 ちいちいちいちおいさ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 
パパ何なってんのだから。
おいさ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 。
おいさおいさおいさ
だからキーはもうよや
おいさ。何
頭パパな。
何
芸者だよ。
เออ
はい。
โอชะ
喜んでた？喜んでた？え？おいさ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 
มีแต่เขา
おいさ。
ดูหน้าดูหน้าลูกก่อนพ่อ
おいさおいさちきちゃん、あ、かわいい、あ、かわいいの、かわいいの。
อันนี้คือขิงนะคะทุกคนบีจะกินขิงโชงะดะเนี่ย
生姜。
うん。
ขิงกับมิโซะนะคะเหมือนกินกับจิ้มแจ่วอะทุกคนกินแอปเปิลครั้งแรกของชิคกี้จังฮะ
どうする？
まだ入ってんだな。
これちょっと硬いから。水はいい。
嫌なのか？もう嫌なのかな？
いらないもん。
嫌なんだ。
何のちきちゃんは。
あ、チキちゃん。あ、チキちゃん。
何なのよ。ほら。
あは。
ほら。
いらないだ、じゃあもう食べちゃえ。
いらない。
うん。
まだあれかな。ああ、ああ、お口くるさくて。
今どうするのこれ何？あ、あれプーさん。
お口へ。えー、さてたと。
ทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มแล้วนะคะบีก็ยังไม่นอนเนาะเพราะว่ารอลูกสาวสามีนะคะชิโนจังนางเอ่อทำงานพาร์ทไทม์เพิ่งเสร็จนะคะแล้วก็บีก็ตื่นมาทำกับข้าวรอนางนะคะไม่ใช่รอหรอกก็เตรียมอาหารไว้ให้นางนะคะนางก็มาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวมาทำกับข้าวกันค่ะนี่นะคะความจริงแล้วนะคะมันจะมีแค่หนึ่งห่อนะอันนี้คือเส้นที่มันเหลือนะคะตอนที่บีกินตอนหัวค่ำนะคะทุกคนแล้วก็ฝั่งนี้บีก็กำลังต้มเส้นอยู่นะคะหนึ่งห่อก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่นางไม่กินเยอะนะคะทุกคนก็เลยแบ่งให้น้องชายนะคะยศจังกับชิโน่จังนะคะจะกินคนละครึ่งแต่ท็อปปิ้งคือก็จะมีเบคอนมันจะเรียกว่าชาชูก็ไม่เชิงอะทุกคนมันเรียกว่าอะไรวะมันเรียกว่ามันเหมือนแบบแฮมนะคะทุกคนแล้วก็ลูกชิ้นหนึ่งลูกนะคะแล้วก็มีอันนี้เป็นแนงงินะคะเป็นที่บีปรุงเสร็จแล้วนะคะก็จะมีรสชาติที่แบบว่านัวๆนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นมิโซะกับอันนี้เขาไม่กินแน่นอนเพราะมันเผ็ดนะคะแล้วก็มีนี่หน่อไม้นะคะหน่อไม้สำหรับ ไออะไรนะ ทำก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกอะไรอะเมงนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวบีจะรอเส้นสามนาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนอย่างละครึ่งห่อครึ่งถ้วยนะจ๊ะ ของเด็กๆสองคน เดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟนะคะ เพราะว่าตอนนี้นางรออยู่นะคะโอ้นั่นเด็กかนั่นですか美味しい本当面白い。やっちゃんいいですか？
おいしい。おいしい。
เด็กสองคนนะคะทุกคนนางก็นั่งกินอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ เพราะว่าวีทำให้เพิ่งเสร็จเนาะแล้วก็เลยบอกว่า ให้บอกว่าอร่อยนะคะ ทุกคนถ้าไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าให้อร่อยนางก็เลยหัวเราะนะคะ อ่ะนั่งกิน แล้วเราก็มานั่งเล่นกับเด็กๆนะคะ ทุกคน อันนี้คือ
巻いて
ตัวนี้นะคะ
食べる。
นี่ เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็วันนี้วันที่ห้านะคะ หมดอายุไปเมื่อสี่วันที่แล้ว แต่มันสามารถกินได้นะ เพราะว่าบีเอาไปเก็บไว้อย่างดี ทุกคนตอนนี้บีก็นั่งเล่นกับเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กินของหวานกินผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวบีก็เดี๋ยวบีจะพูดเบาๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าสามีแล้วก็เด็กๆ เด็กๆไม่ใช่เด็กๆเอ่อชิกิจังนะคะ แล้วก็แม่ย่าสามีนะคะ ก็นอนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนบีก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะตีหนึ่งแล้วด้วยค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาต้าเน่